สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมาพาท่านผู้ชมมาดู ผมปลูกต้นกล้วยไว้นะครับเนี่ย ปลูกต้นกล้วยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ต้นที่ ไม่ได้ตัดยอดก็มีนะครับเนี่ย ไม่ได้ตัดยอดมันก็ติดเหมือนกัน ต้นที่ตัดยอดก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ติดเหมือนกันนะครับ ก็ติดกันเยอะแล้วครับปลูกผ่า ป่าผ่าดงไปอย่างนี้นะครับนี่ รกมากเลยนะครับ ผมก็ปลูกไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาว่าง ถ้าเกิดมีเวลาว่าง ผมก็จะมาตัดหญ้าออกมันก็คงจะสวยงามแล้วนะครับนี่ ท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับเนี่ยยอดมันก็กำลังจะ แตกยอดอ่อนๆขึ้นมาก็มีเยอะนะครับ แบบตัดยอดปลูกก็ดีไปอย่างหนึ่ง แบบไม่ตัดมันก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะทำไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปลูก ป่าหญ้าเยอะเยอะอยู่นะครับปลูกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาว่างๆค่อยมาตัดแล้วมันก็คงจะดูดีเองแหละครับ นี่ กำลังสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนต้นที่ ต้นใหญ่แล้วก็มี ฝั่งนี้ก็มีครับเดี๋ยวก็ได้กินอยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้กินอยู่เรื่อยๆ นี่นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ปลูกไว้ หลายๆที่นะครับ ต้นที่แก่แล้วก็มีนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ตัดไป หลายเครืออยู่ครับ อันนี้ก็ มีก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกครับ ก็มีก็พอได้กินครับ นี่ ไปตัดไป ท่านผู้ชม ปลูกไว้เถอะครับเดี๋ยวก็ได้กินเองนะครับ อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ได้กินอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับ กำลังออกลูก ปลูกต้นเล็กๆแล้วก็มี ถ้าว่างๆผมก็จะมา ตัดหญ้าตัดอะไรให้มันอย่างเงี้ยครับใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัด นี่ครับต้นเล็กๆอะไรก็มีนะครับนะ ปลูกไว้เถอะครับ เดี๋ยวเวลามันประมาณสัก8 เดือนหรือปีหนึ่งมันก็จะต้นใหญ่มาแล้วนะครับต้นใหญ่แล้วหลังจากนั้นมาแล้วก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะครับ ต้นเล็กๆปลูกใหม่ๆครับ นี่ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากช่วงบ่ายๆผมมีเวลาว่างก็มาตัดหญ้าครับเนี่ย มาใช้เครื่องตัดหญ้าก็ แถวนี้ก็เคยตัดแล้วมันก็ตัดง่ายครับ แต่ตรงนั้นที่ผมไปตัดไม่หมดมันแบบว่ามัน หญ้ามันรกมากครับมันแบบหญ้ามันแน่นหนาก็เลยตัดเอาเฉพาะยอดมันก่อนเดี๋ยวค่อยมีเวลาว่างๆค่อยจะมาตัด หลายๆรอบมันค่อยจะ มันก็คงจะดีครับแต่ตอนนี้ก็ ตัดได้เยอะแล้วครับเวลาก็ใกล้จะค่ำแล้ว แต่แล้วมันก็ดูสวยดีขึ้นมาครับเนี่ย เดี๋ยวว่าปลูกในป่าในอะไรรกๆไว้ มันก็ งามได้นะครับเนี่ย ตอนปลูกเดี๋ยวผมก็แหวกป่ารกๆนะครับปลูกไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาตัดหญ้าทีหลังครับเนี่ย ต้นก็โตดีครับ นะครับ ทางเดิน ตรงนี้ก็ สะอาดแล้วครับ เหลือฝั่งนี้ก็ยังไม่ตัด เดี๋ยวค่อยตัดครับ ต้นเขียวอย่างงามเลยครับเนี่ย ท่านผู้ชม นี่นะครับปลูกไว้เถอะครับ เดี๋ยวก็ได้กินเองประมาณสัก8 เดือน10 เดือนก็เดี๋ยวมันก็ออกลูกพร้อมๆกันแล้วก็ได้กินแบบ ไม่อดไม่อยากแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วครับนี่ นะครับปลูกกล้วยไว้ในป่าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ